ยูทูบเบอร์ลาวตีข่าวน้ำท่วมลาว แต่ไร้วี่แววความช่วยเหลือจากไทย เพราะคนลาวปากดีบางคน ผุดไอเดีย ถ้าอยากให้ไทยกลับมาช่วย ต้องช่วยกันแบนคนลาวที่ด่าไทย ทางด้านคอมเมนต์ชาวไทยบอก ทางใครทางมัน ไม่เอาแล้วกับคนประเทศนี้ เรื่องนี้จะเป็นมายังไง ติดตามได้ใน PS Comment ครับ เรื่องนี้เริ่มมาจากที่มีช่องยูทูบเบอร์ลาวช่องหนึ่ง ชื่อช่อง Want to Tell ได้อัปโหลดวิดีโอที่ชื่อว่า คนลาวต้องทำอย่างนี้ ถ้าอยากให้คนไทยกลับมาช่วยเหลือ สืบเนื่องมาจากช่วงนี้ได้เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของลาว รวมจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ ทำให้ชาวลาวที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบาก ซึ่งในสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ ไร้วี่แววความช่วยเหลือจากคนไทย และกู้ภัยไทยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมา เพราะความปากเสียของคนลาวกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อข่าวในคลิปกันครับ ซึ่งยูทูบเบอร์คนนี้ได้กล่าวว่า ชาว สปป.ลาวสุดช้ำ ผลกรรมที่เคยทำไว้กับคนไทยเริ่มตามสนอง ล่าสุด น้ำท่วมนครหลวงเวียงจันทร์ แม้แต่เศษเงินก็ไม่มีวี่แววว่าคนไทยจะบริจาคไปช่วยเหลือ รวมไปถึงกู้ภัยไทย ก็ไม่มีวี่แววว่าจะข้ามฝั่งไปช่วยเหลือเหมือนอย่างเคย ภายหลังที่ถูกชาวเน็ตลาวหาว่าเสือก ตอนที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งก่อน ซึ่งยูทูบเบอร์ลาวยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า นับตั้งแต่ก้าวสู่เดือนกรกฎาคมในปี 2024 ประเทศลาวก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่กินเวลาหลายชั่วโมง จนทำให้น้ำระบายไม่ทัน ทำให้เกิดมีน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะพื้นที่เส้นทางหนองแต่ง หนองเหนียว สีไค เขตศรีโคตบอง นครหลวงเวียงจันทน์ เมืองหลวงของ สปป.ลาว ส่งผลกระทบต่อการสัญจรของยานพาหนะ และผู้คนที่ต้องสัญจรไปมาอย่างลำบากยากเข็ญ บางเส้นทางแม้แต่รถยนต์ก็แทบจะสัญจรไปมาไม่ได้ เพราะระดับน้ำที่สูงจนเกือบจะมิดหลังคารถ โดยในขณะนี้มีหลายครอบครัวในนครหลวงเวียงจันทน์ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง เพราะในวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ฝนก็ได้ตกลงมาเป็นระยะระยะทั้งวัน แถมระดับน้ำแม่น้ำโขงในเขตศรีโคตบองนครหลวงเวียงจันทน์ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นที่ระดับ 5.3 เมตร นอกจากนี้ยังมีจุดอันตรายพื้นที่ใกล้ถนนเลขที่ 13 ใต้ ที่เป็นเส้นทางสายหลักที่เชื่อมระหว่างภาคกลางและภาคใต้ของ สปป.ลาว ซึ่งบางช่วงของบริเวณสองข้างทาง ก็มีน้ำท่วมสูงจนเกือบจะท่วมชั้นสองของบ้านเรือนประชาชน ซึ่งในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีรูปภาพรวมถึงคลิปวิดีโอ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศลาว ปรากฏออกมาในสื่อโซเชียลเป็นจำนวนมาก และยูทูบเบอร์ลาวคนนี้ยังได้กล่าวอีกว่า เหตุการณ์น้ำท่วมใน สปป.ลาวในครั้งนี้ ไม่มีวี่แววความช่วยเหลือจากประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป รวมถึงมูลนิธิต่างๆ ก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคเพื่อระดมเงินมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลาวเหมือนอย่างแต่ก่อน นอกจากนั้นยังไร้วี่แววความช่วยเหลือจากทางด้านกู้ภัยไทย ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวต่อเหตุการณ์น้ำท่วมในประเทศลาวเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อตอนปี 2023 หรือเมื่อประมาณ 10 เดือนที่แล้ว มีกู้ภัยไทยมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม อยู่ที่แขวงคำม่วนประเทศลาว แล้วถูกชาวลาวกลุ่มหนึ่งหาว่าพวกเขาเสือก ดังนั้นในเหตุการณ์น้ำท่วมลาวในครั้งนี้ กู้ภัยไทยเลยขอบาย ไม่เอาแล้วกับคนลาว และเมื่อได้ยินว่าคนลาวปากดีแบบนั้น ทางด้านคนไทยที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป พวกเขาจึงไม่เปิดรับบริจาค และไม่ไปช่วยเหลือคนลาวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในทุกๆกรณี เช่นเดียวกันกับกู้ภัยไทย แม้แต่เศษผ้าขี้ริ้วหรือคราบขี้ไคลที่ติดอยู่ในเสื้อชูชีพ คนลาวก็อาจจะไม่ได้รับจากประเทศไทยไปอีกนานแสนนาน ตราบใดที่กลุ่มคนที่เกลียดชังประเทศไทยยังคงดำรงอยู่ ก็จริงอยู่ว่าคนลาวที่เกลียดประเทศไทย และบอกว่ากู้ภัยไทยเสือกหรือว่าเสนอหน้ามาช่วยนั้น จะเป็นเพียงกลุ่มคนจำนวนน้อย แต่มันก็จะได้ใจคนไทยเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าชาวเน็ตลาวที่มีศีลธรรมและจริยธรรม จะไม่ให้ที่ยืนคนลาวที่เกลียดไทย และเมื่อเวลาที่พบเจอความคิดเห็นของคนลาวกลุ่มดังกล่าวในโลกออนไลน์ ที่เห็นว่ามันไม่เหมาะไม่สมควร ก็ควรช่วยกันปกป้องคนไทยรวมถึงประเทศไทย ไม่ส่งเสริมหรือเข้าข้าง หรือว่าเห็นดีเห็นงามไปกับคนลาวกลุ่มนั้น เพียงเท่านี้ก็คงเพียงพอ ซึ่งหากว่าพวกเราทุกคนช่วยกัน ก็มีความเป็นไปได้สูง ที่ความช่วยเหลือจากคนไทยจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมอีกครั้ง ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นต่อข่าวนี้กันครับ โดยคอมเมนต์แรกได้เข้ามากล่าวว่า กรุงเทพก็ท่วม รถลอยตามน้ำเหมือนกัน ชลบุรีก็ท่วม ต้องช่วยเหลือชาติเดียวกันก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทย รวยแล้ว พัฒนาแล้ว คนไทยคงไม่ต้องไปช่วยหรอก แอดไม่ต้องบอกให้คนลาวปรับตัวอะไร เชื่อว่าคนไทยจำนวนมากไม่อยากช่วย ต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว ทำมาค้าขายก็ทำไป แต่เรื่องส่วนตัวไม่ยุ่ง ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับว่า รัฐบาลฉลาดส่องใส ลาวอยู่ได้ คนไทยไม่ต้องเป็นห่วง ลาวรวยแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ แค่ฝนตกหนัก น้ำเอ่อรอระบาย ไม่ได้ท่วมขังนาน แค่นี้ก็ต้องให้คนอื่นไปช่วย พึ่งพาตัวเองไม่ได้หรือไง เวลาลาวลำบากมีแต่ไทยช่วยเหลือ พอช่วยแล้วก็ด่า ใส่ร้ายป้ายสี พี่จีน พี่เวียด บอกเป็นพี่น้องกัน ไม่เห็นแม้แต่เงาเวลาลาวลำบาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับ คือไม่รู้ว่าจะไปช่วยในฐานะอะไร ประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่ เป็นเพียงประเทศอ้อมข้าง พี่น้องก็ไม่ใช่ เพราะตัดขาดกันมา 49 ปีแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ นี่แค่การเตือนเท่านั้นนะครับ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เอลนีโญ ลานีญา ในปี 2024 ถึง 2025 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะโดนผลกระทบหนัก ทุกประเทศเขาเตรียมการรับมือหมด เช่น ตุนเสบียงอาหาร ความพร้อมบรรเทาสาธารณภัย และอุปกรณ์กู้ภัย อินเดีย บังคลาเทศ เวียดนาม แม้แต่กัมพูชา งดส่งออกข้าว หรือส่งน้อยลง อินโดนีเซียขอซื้อข้าวล่วงหน้าจากไทยเพื่อการนี้ สปป.ลาว รัฐบาลลาวไม่มีการพูดถึง ไม่มีการเตรียมการอะไรเลย คือรอญาติแย่งความช่วยเหลือล้าอย่างเดียวใช่ไหม พอเถอะครับ เมื่อพวกคุณไม่ชอบเราก็ต่างคนต่างอยู่ ประเทศคุณเจริญและพัฒนาแล้ว อย่ามายุ่งกับประเทศกำลังพัฒนาเลยครับ แล้วอย่ามาเรียกร้องมนุษยธรรมอะไรอีกล่ะ มันใช้ไม่ได้กับคนเนรคุณ เข้าใจนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาครับ รอท่าอ้ายจีนอ้ายเวียดมาช่วยเด้อ ใจเย็นๆ ไว้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ช่วยค่ะ ด่าไทยตลอดเลย ไทยเราก็ท่วม ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวควรจะช่วยตัวเองได้แล้ว พึ่งตัวเองจะดีกว่าเด้อ จะได้มีการดิ้นรนเพื่อพัฒนาไงล่ะ เอาใจช่วย ความคิดเห็นคนต่อมาครับ คนลาวนี่เขาใช้ส่วนไหนของร่างกายคิด คนจีนคนเวียดตัดไม้ไปขาย พอมีปัญหามาขอให้คนไทยไปช่วย ทำไมไม่ไปขอคนที่สร้างปัญหาให้มาช่วย ความคิดเห็นคนต่อมาครับ ไม่เข้าใจจิตใจของเขาเลยนะ คิดได้เนาะ คนอื่นมาช่วยแก้ทุกข์ให้เรา แทนที่จะกล่าวขอบคุณ กลับบอกว่าเสือกมาเองไม่ได้ขอร้อง เออ ทำไมจิตใจมันดำมืดขนาดนี้ หมดคำจะพูดเลย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับว่า มันเป็นคนจำพวกมีอคติครับ ถ้ามีอคติอยู่ในใจแล้ว มองอะไรไม่เห็นหรอกครับ มันขาดสติ ความคิดเห็นต่อมาได้มาตอบกลับคอมเมนต์คนก่อนหน้านี้ว่า คนไม่เห็นคุณค่าของน้ำใจที่หยิบยื่นให้ แถมพูดไม่ดีใส่ ก็สมควรแล้วล่ะครับ และความคิดเห็นต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นคนก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันว่า ถ้าไม่อยากให้ช่วย ก็แทนที่จะบอกว่าไม่เป็นไร เราช่วยตัวเองได้ หมามันยังไม่กัดคนที่เอาอาหารให้ นี่จุดๆๆ กว่าหมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ คนภาครัฐลาวเขาไม่อยากให้เข้าไปยุ่ง เขากลัวเสียหน้า ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีอีกคนเข้ามาตอบกลับว่า ก็เพราะเป็นเช่นนั้นแหละ คนลาวถึงต้องรับกรรมที่พรรคและรัฐก่อขึ้น เป็นมรดกกรรมรูปแบบหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาครับ ขนาดรถกู้ภัยไปช่วยแท้ๆ ยังเก็บเงินเขา และก็ไม่ได้รับความสะดวก ความคิดเห็นคนต่อมาครับ เงินที่ลาวกู้ไทยไปสร้างถนนใกล้จะหมดแล้ว แต่ถนนยังไม่ได้สร้างเลยสักที สรุปว่าเงินที่กู้ไปไม่ได้สร้างชาติ แต่เอาไปสร้างครอบครัวพวกรัฐบาลลาวนี่เอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ สมัยก่อนคิดว่าลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนความคิดแล้ว เพราะคนลาวไม่เคยคิดแม้แต่เสี้ยววินาทีว่า คนไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง งั้นก็ทางใครทางมันครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ล่าสุดแม่ค้าขายหมูแดดเดียวหากินในไทย ดูถูกคนไทยนะ จะให้ช่วยยังไง คนไทยจนซื้อของเงินผ่อน คนลาวซื้อของเงินสด คนจนจะกล้าช่วยคนรวยอย่างไรล่ะท่าน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ คงมีชาติเดียวในโลกที่เกิดอุทกภัย และมีคนมาช่วยและไปด่าเขา แม้แต่ญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่พัฒนาขั้นสุด เขายังต้องขอความช่วยเหลือเลย แสดงให้เห็นว่าคนในประเทศนี้จะเป็นคนนิสัยอย่างไร คอมเมนต์คนต่อมาครับ นิสัยคนไทย ถ้าได้รักก็รักหมดใจ ถ้าได้เกลียดแล้วเกลียดเข้ากระดูกดำ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ขอชื่นชมคนไทยที่รักษามารยาทที่ดี ไม่เสือกเรื่องของคนอื่น จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวและคอมเมนต์ในคลิปนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคนไทยเจ็บแล้วจำครับ ดีมาดีกลับ ถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับครับ เห็นได้จากคอมเมนต์ในคลิปนี้ ที่เรียกได้ว่าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ว่าจะไม่ช่วยลาวในวิกฤตในครั้งนี้อย่างแน่นอน ปล่อยให้ลาวช่วยเหลือตัวเองกันไปครับ และทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปของเราเลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่มซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ